โรงเรียนบ้านห้วยลึก เป็นบ้านของเรา ทุกคนเป็นครอบครัวเรียนรู้และเติบโต ก้าวไปด้วยกันในความสามัคคี
แบบนิเทศที่ 1 การส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ประจำปีงบประมาณ 2567 ในปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านห้วยลึกมีนักเรียนที่จบระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านระดับดีขึ้นไปจำนวน 9 คน โดยคิดเป็นร้อยละร้อย วิธีการดำเนินงาน 1. วิธีการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ดังนี้ 1.1 การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ โดยภายในชั้นเรียนได้สอดแทรกปลูกฝังให้นักเรียนรักสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีกิจกรรมสาธารณประโยชน์ และมีการสวดมนต์ในทุกวันศุกร์ในคาบสุดท้าย 1.2 การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โดยได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการเรียนรู้คู่กับนักเรียน โดยการให้นักเรียนได้ปลูกผักสวนครัว 2. วิธีการส่งเสริมสนับสนุนครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้บริหาร ให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสาธารณะ มีความเป็นอยู่อย่างพอเพียง มีค่านิยมที่ดีงาม มีความรักและภูมิใจในความเป็นไทย โดยในทุกวันศุกร์ โรงเรียนจะมีการรณรงค์ให้ครูและนักเรียนแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย มีการส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสาธารณะ โดยให้นักเรียนช่วยกันเก็บขยะทุกเช้าก่อนเข้าเรียน นอกจากนี้ในทุกเช้าวันศุกร์จะมีพระอาจารย์มาให้ความรู้ในเรื่องของคุณธรรม จริยธรรมกับนักเรียน ผลการดำเนินงานการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ด้านผู้เรียนจำนวนนักเรียน 76 คน ได้รับการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โดยคิดเป็นร้อยละร้อย ด้านครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้บริหารจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา และผู้บริหารจำนวน 11 คน ได้รับการอบรมและพัฒนาให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสาธารณะ มีความเป็นอยู่อย่างพอเพียง มีค่านิยมที่ดีงาม มีความรักและภูมิใจในความเป็นไทย โดยคิดเป็นร้อยละร้อย แบบนิเทศที่ 2 การนิเทศติดตามความยั่งยืนของสถานศึกษาพอเพียง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567 โรงเรียนบ้านห้วยลึก ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการทิติวรรณ เล็กแดงอยู่ โดยมีผู้บริหารจำนวน 1 ท่าน ข้าราชการครู 6 ท่าน บุคลากรทางการศึกษา 3 ท่าน โดยแบ่งเป็นธุรการจำนวน 1 ท่าน และนักการภารโรงจำนวน 1 ท่าน ด้านที่ 1 บุคลากร ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน 2. ผู้บริหารนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่าย 3. ผู้บริหารมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้มีคุณภาพ 4. ผู้บริหารเป็นผู้นำและมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 5. ผู้บริหารมีนวัตกรรม รูปแบบ วิธีการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ดีตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 6. ผู้บริหารขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภายนอกสถานศึกษา หน่วยงาน องค์กร และชุมชน ด้านครู 1. ครูมีความรู้ความเข้าใจหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำไปสู่การพัฒนางานในหน้าที่ 2. ครูประสบความสำเร็จในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิต 3. ครูมีการพัฒนาหลักสูตร หน่วยการเรียนรู้ และการจัดการเรียนรู้ให้ประสบความสำเร็จในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างพอเพียง 4. ครูมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 5. ครูแกนนำได้ขยายผลหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่ครูและบุคลากรภายในสถานศึกษา ด้านนักเรียน 1. มีนักเรียนแกนนำ 2. ผู้เรียนใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวัน 3. ผู้เรียนเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกิดการเรียนรู้ 4. ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง มีจิตสำนึกที่ดี และปฏิบัติตนต่อความเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและสถาบันหลักของชาติ 5. ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในและนอกสถานศึกษา ด้านคณะกรรมการสถานศึกษา 1. มีความรู้ ความเข้าใจ เห็นคุณค่าและศรัทธาในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. มีบทบาทในการให้การสนับสนุน ส่งเสริม ร่วมคิด ร่วมพัฒนา และร่วมสืบสานการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ด้านที่ 2 การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ อาคาร สถานที่ และสิ่งแวดล้อม 1. มีความพร้อมของอาคารสถานที่ที่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 2. มีสิ่งแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3. การขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา มีสื่อ เนื้อหาสาระ องค์ความรู้ มีบรรยากาศและกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสำนึกที่ดี และปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคมและสถาบันหลักของชาติ ฐานการเรียนรู้หรือกิจกรรมการเรียนรู้ 1. มีแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดคล้องกับบริบทและภูมิสังคมของสถานศึกษา เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง และเสริมสร้างผู้เรียนให้มีคุณสมบัติของคนไทยที่พึงประสงค์ ตามแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 ด้านที่ 3 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น 1. สถานศึกษามีส่วนร่วมและให้การสนับสนุนชุมชน องค์กร ภาคีเครือข่าย สถานศึกษาอื่น และหน่วยงานอื่นในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. สถานศึกษาบริหารจัดการศึกษาและจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. ผลความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน องค์กร ภาคีเครือข่าย หรือหน่วยงานอื่น ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด และหน่วยงานภายนอก 1. มีการวางแผนและการดำเนินงานในการสร้างเครือข่ายการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา 2. ชุมชนให้ความไว้วางใจในการสนับสนุน ส่งเสริม และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา แบบนิเทศที่ 3 การนิเทศติดตามเรื่องการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567 1. กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับครูโรงเรียนอื่น โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศกำกับติดตาม 2. โครงงานพัฒนาจริยคุณ ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ 3. กิจกรรมครุชนคนคุณธรรม ครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมการประเมินครุชนคนคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง 4. กิจกรรมนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โรงเรียนมีการสนับสนุนให้บุคลากรเข้าร่วมการประเมินกิจกรรมนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านบริหารจัดการและด้านการจัดการเรียนการสอน 5. กิจกรรมค่ายคุณธรรม โรงเรียนมีการจัดค่ายคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง 6. นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา 7. ครูมีการสร้างเครือข่ายคุณธรรมในโรงเรียน 8. มีการส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ไม่น้อยกว่าร้อยละ 60 9. เข้าร่วมกิจกรรมคุณธรรม จริยธรรมจนมีผลงานโครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน 10. โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ บุคลากรในโรงเรียน ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ปฏิบัติตนตามตัวชี้วัดคุณธรรมอัตลักษณ์ 29 ประการอย่างสม่ำเสมอ แบบนิเทศที่ 4 การสร้างสรรค์ Best Practice และพัฒนานวัตกรรมการนิเทศภายในโรงเรียน ประจำปีงบประมาณ 2567 1. โรงเรียนจัดทำแผนการนิเทศภายใน เพื่อเตรียมความพร้อมในการดำเนินการระบบนิเทศภายในอย่างชัดเจน วิธีการดำเนินงาน 1. ประชุมวางแผนการปฏิบัติงานการนิเทศภายในสถานศึกษาและศึกษาสภาพปัญหา 2. จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา 3. จัดทำปฏิทินนิเทศภายในสถานศึกษา 2. โรงเรียนมีการศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหาและความต้องการนิเทศของครูและบุคลากร วิธีการดำเนินงาน 1. ประชุมระดมความคิดในการร่วมกันศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการการนิเทศของครูและบุคลากร 2. จัดทำโครงการนิเทศภายในสถานศึกษา 3. โรงเรียนมีการวิเคราะห์สภาพปัญหาและร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาด้วยกระบวนการนิเทศภายใน วิธีการดำเนินงาน 1. ประชุมระดมความคิดในการร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหาและแนวทางการแก้ไขปัญหาด้วยกระบวนการนิเทศภายใน 2. จัดทำโครงการนิเทศภายใน 4. โรงเรียนมีวิธีการสร้างความรู้ความเข้าใจและส่งเสริมให้ครูมีความตระหนักถึงความสำคัญของการนิเทศภายใน วิธีการดำเนินงาน ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมเกี่ยวกับการนิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและส่งเสริมให้ครูมีความตระหนักถึงความสำคัญของการนิเทศภายใน 5. โรงเรียนมีการประเมินผลและติดตามกระบวนการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง วิธีการดำเนินงาน 1. ดำเนินการนิเทศการเรียนการสอนตามกระบวนการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 2. ประเมินผลการนิเทศและจัดทำรายงานผลการนิเทศภายในสถานศึกษาเสนอต่อผู้บังคับบัญชา 6. โรงเรียนนำผลการประเมินการนิเทศภายในมาสะท้อนผลให้ครูร่วมกันรับฟังและเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหา วิธีการดำเนินงาน 1. ประเมินผลการนิเทศและจัดทำรายงานผลการนิเทศภายในสถานศึกษาเสนอต่อผู้บังคับบัญชา 2. นำผลการประเมินการนิเทศภายในสถานศึกษามาสะท้อนผลให้ครูร่วมกันรับฟังและร่วมกันเสนอแนวทางแก้ไขปัญหา 7. โรงเรียนมีการส่งเสริมให้นำกระบวนการ PLC มาบูรณาการในกระบวนการการนิเทศภายในเพื่อแก้ปัญหาการเรียนการสอนและส่งเสริมให้ครูมีผลงานการวิจัยในชั้นเรียน วิธีการดำเนินงาน 1. ประเมินผลการนิเทศและจัดทำรายงานผลการนิเทศภายในสถานศึกษาเสนอต่อผู้บังคับบัญชา 2. นำผลการประเมินการนิเทศภายในสถานศึกษามาสะท้อนผลให้ครูร่วมกันรับฟังและร่วมกันเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาตามกระบวนการ PLC 3. นำปัญหาและแนวทางการแก้ปัญหามาสู่กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน 8. โรงเรียนมีเครื่องมือในการเยี่ยมชั้นเรียนที่ตรงประเด็นการเยี่ยมชั้นเรียน วิธีการดำเนินงาน 1. กำหนดปฏิทินการนิเทศภายในสถานศึกษา 2. จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการนิเทศภายในสถานศึกษา 3. จัดทำแบบนิเทศการจัดการเรียนการสอนที่ตรงประเด็นการเยี่ยมชั้นเรียน 4. หัวหน้าวิชาการและผู้อำนวยการโรงเรียนเข้านิเทศการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน 9. โรงเรียนมีการจัดทำสารสนเทศเกี่ยวกับคุณภาพผู้เรียน เพื่อนำเสนอต่อครูและบุคลากรในโรงเรียน วิธีการดำเนินงาน จัดทำรายงานผลการพัฒนาตนเอง และแผนยกระดับคุณภาพผู้เรียน เพื่อนำเสนอต่อครู บุคลากรในโรงเรียนและหน่วยงานต้นสังกัด แบบนิเทศที่ 5 การนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณแบบ Unplugged Coding ตามแนวทาง Coding Plus 1. การออกแบบกิจกรรมตามแนวทาง Coding 1.1 ได้รับความร่วมมือจากผู้เรียน เพื่อนครู ผู้บริหาร และผู้ปกครอง 1.2 มีการจัดระเบียบความพร้อมของผู้เรียน ข้อตกลงของห้องเรียน วัสดุอุปกรณ์การเรียน และสภาพแวดล้อมในการเรียน 1.3 มีการออกแบบกิจกรรม เกม ใบงาน ใบกิจกรรม และสถานการณ์จำลอง 1.4 มีแนวคิดตรงตามมาตรฐานตัวชี้วัด สอดคล้องกับจุดประสงค์ เป็นไปตามสาระการเรียนรู้ที่กำหนด และบูรณาการสาระการเรียนรู้อื่น 1.5 มีความใหม่ ทันสมัย และน่าสนใจ 1.6 เป้าหมาย มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สมรรถนะที่สำคัญ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และทักษะในศตวรรษที่ 21 2. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทาง PLUS 2.1 การเล่น มีเล่นเกม บทบาทสมมุติ ระดมความคิด และสร้างสถานการณ์จำลอง 2.2 การเรียนรู้ ผู้เรียนลงมือปฏิบัติ ผู้เรียนค้นหาคำตอบด้วยตนเอง ผู้เรียนสะท้อนคิดหลังการเรียนรู้ ผู้เรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ 2.3 พัฒนาทักษะ ทักษะด้านการสื่อสาร การคิด การแก้ไขปัญหา และการใช้ทักษะชีวิต 2.4 เรียนรู้ด้วยตนเอง ให้ผู้เรียนสรุปองค์ความรู้ด้วยตนเอง สร้างแรงจูงใจให้ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม และกระตุ้นให้ผู้เรียนใช้ความรู้ให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม 3. ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน 3.1 การมีส่วนร่วมในการปฏิบัติ นักเรียนมีส่วนร่วมในการวางแผน แลกเปลี่ยนความคิด มีส่วนร่วมในกิจกรรมทุกขั้นตอน และมีส่วนร่วมในการสรุปบทเรียนหลังกิจกรรม 3.2 ความสนุกสนานจากกิจกรรมการเรียนรู้ นักเรียนเล่นด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม เล่นด้วยความสามัคคีมีน้ำใจ เล่นด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ และเมื่อแพ้ก็ไม่แสดงอารมณ์ที่ไม่พึงประสงค์ 3.3 ผลการพัฒนาแนวคิดเชิงคำนวณ นักเรียนสามารถแยกปัญหาและสถานการณ์ได้ จดจำรูปแบบการแก้ปัญหาได้ และมีขั้นตอนในการแก้ปัญหา 4. การสะท้อนคิดหลังการสังเกตชั้นเรียน 4.1 ครูสะท้อนการจัดกิจกรรมของตนเอง ด้วยผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียน 4.2 ผู้นิเทศสะท้อนผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้ ผ่านการจัดกิจกรรมของครูและผลลัพธ์การจัดกิจกรรม 4.3 การสรุปประเด็นในการดำเนินการร่วมกัน ทั้งในด้านการตั้งเป้าหมายการเรียนรู้ และการวัดและประเมินผล แบบนิเทศที่ 6 การนิเทศติดตามการดำเนินการขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center โรงเรียนบ้านห้วยลึกจัดการศึกษาในระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา ข้อมูลด้านบุคลากร ผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน 1 ท่าน ข้าราชการครูจำนวน 6 ท่าน ครูอัตราจ้าง 1 ท่าน และครูธุรการอีก 1 ท่าน ข้อมูลนักเรียน นักเรียนระดับปฐมวัยจำนวน 14 คน นักเรียนระดับประถมศึกษาจำนวน 62 คน ตอนที่ 2 การวางแผนการขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center ของสถานศึกษา 1. สถานศึกษามีแผนการขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยครูผู้สอนเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล มีการกำหนดเนื้อหา และเรียนรู้เนื้อหาในเรื่องที่ต้องฝึกฝนในด้านการเรียนรู้ผ่านระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และนำเนื้อหาที่ได้จากการเรียนรู้ มาสู่การลงมือปฏิบัติสู่แผนการจัดการเรียนรู้รายคาบ และฝึกปฏิบัติในห้องเรียน โดยใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล 2. สถานศึกษาจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. สถานศึกษามีแกนนำในการขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีครูน้ำทิพย์ แสนโพธิ์เป็นครูแกนนำ 4. สถานศึกษามีการพัฒนาบุคลากรเกี่ยวกับการใช้ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อนำเข้าระบบบริหารจัดการเนื้อหาสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล แล้วนำมาขยายผลให้คณะครูในโรงเรียนได้ทำความเข้าใจและให้คุณครูกำหนดเนื้อหาที่สนใจ เพื่อสร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล 5. สถานศึกษาวางแผนการนิเทศกำกับติดตาม และส่งเสริมให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ใช้งานระบบคลังสื่อเทคโนโลยี ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และส่งเสริมการสร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล โดยครูผู้สอนกำหนดเนื้อหาที่ต้องการสร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ออกแบบแผนการสอนรายคาบ โดยใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และลงมือปฏิบัติทำแผนการจัดการเรียนรู้และบันทึกหลังการสอน และกำหนดการนิเทศแต่ละชั้นเรียนเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติม 6. สถานศึกษาวางแผนส่งเสริมให้บุคลากรจัดทำผลงานที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทผู้สร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล หรือประเภทผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้ออกแบบผลงานที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ 7. สถานศึกษาวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หรือถอดบทเรียน ยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทผู้สร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และประเภทผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ในเวลาหลังเลิกเรียน ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงขอบคุณค่ะ
โรงเรียนบ้านห้วยลึก เป็นบ้านของเรา ทุกคนเป็นครอบ